ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ตื่นมาฟ้าสว่างแดดแจ่มแดดจ้าบ้านของคุณแม่มีฝนตกมาเริ่มฝนเริ่ม มันก็ความร้อนก็ลดลงไปแล้วนะคะก็ไม่ร้อนมากเท่ากับช่วงเดือนเมษาช่วงนั้นร้อนมากค่ะ ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่สี่นะคะคุณแม่เป็นผ้ามือสองนะคะ ค่ะราคาผืนนี้ห้าร้อยบาทนะคะทำไมถึงว่าห้าร้อยบาทผืนนี้นะคะแต่ผ้าอยู่ในสภาพดีสภาพใหม่ข้อมีก็ลายสวยผ้าสามตะกอเต็มสองเมตรด้วยค่ะ แต่มันมีตำหนินะคะ ค่ะแต่มีตำหนิค่ะ ค่ะแต่อยู่ในสภาพใหม่สภาพดีค่ะนี่ก็แหว่งนะคะท่านก็เอาเข็มชุนชุนไว้ค่ะ ค่ะตรงไหนเนาะแต่ว่าคุณแม่ก็เออนี่ค่ะนี่ค่ะก็รอยเกาะนะคะ ค่ะนี่ก็รอยเกาะค่ะเกาะที่ตะปูค่ะ ค่ะเอาเอาไปแปรรูปค่ะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะเป็นสีสดใสใหม่เลยค่ะเป็นลายสับปะรดค่ะไอลายดอกกระเจียวนะคะ ค่ะรหัสสิบสี่นะคะมีบาดแผลนะคะถึงได้ขายห้าร้อยบาทค่ะแต่ผ้าอยู่ในสภาพใหม่สภาพดีนะคะผืนผ้านะคะค่ะเพียงแต่เกาะค่ะเกาะตะปูค่ะ ค่ะถ้าเราไปแปรรูปตัดกระโปรงตัดกางเกงค่ะตัดเสื้อค่ะเราไปแปรรูปนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะผืนนี้ทำไมถึงห้าร้อยบาทแต่ผืนใหญ่ผืนกว้างด้วยค่ะลายก็สดใสยังโดดเด่นผ้าอยู่ในสภาพใหม่ค่ะ มันมีบาดแผลค่ะตรงที่คุณแม่ชี้จุดให้ดูนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะผ้าสรงผืนนี้ก็ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะตรงที่ นี่ค่ะ แผลนิดหนึ่งนะคะต่อตะปูค่ะนี่ค่ะ
อ๋อ เราเป็นลำบาก
ค่ะนี่แหละถึงได้ขายห้าร้อยบาทค่ะเป็นผ้าสรงผืนนี้ก็ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นเกาะตะปูค่ะเกาะตะปูเตียงหน้าบ้านค่ะถึงได้ขายห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะสวยค่ะ ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปห้าร้อยค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะไม่ได้ไปต่อไปลองจากพ่อค้าคนกลางนะคะ ค่ะคุณแม่เดินหาซื้อตามหมู่บ้านค่ะ ค่ะแล้วก็มาผ่านการซักรีดค่ะทำงานเป็นทีมนะคะแผนกซักแผนกรีดค่ะแผนกหาคือคุณแม่นะคะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะไม่มีบาดแผลนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะแต่ห้าร้อยบาทค่ะไม่มีบาดแผลค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะท่านอยากได้ก็โทรทักคุณแม่มานะคะห้าร้อยบาทค่ะ
บาท
ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะมือสองค่ะเจ้าเก่าต้นตำรับมือสองนะคะ
สองร้อยบาท สองสิบสองร้อยบาท
ค่ะตรงนี้ไม่มีรอยขูดเขียนนะคะห้าร้อยบาทค่ะ
เก้าสามกิโลร้อยตัดเรือ
มือสองค่ะ
ออกห้าสิบเอ็ดบาทออกกิโลร้อยตัดร้อยตัดเรือ
ค่ะนี่ผืนนี้ก็ไม่มีบาดแผลนะคะมันเป็นสีธรรมชาติค่ะแต่ผ้าก็นิ่มอยู่นะคะนิ่มหนาอยู่ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะท่านจะไปตัดกระโปรงค่ะตัดกระโปรงตัดกางเกงก็ได้ค่ะห้าร้อยบาทนะคะผืนนี้นะคะค่ะรหัสสองค่ะห้าร้อยบาทนะคะ
ขอบคุณ
ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะเวลาคุณแม่ยกยื่นไปแบบนี้ค่ะมันจะเปลี่ยนสีเลยค่ะไม่รู้มันเป็นอะไรคุณแม่ยังงงเหมือนกันนะคะการยกผ้านี่ค่ะ ค่ะถ้าคุณแม่ยื่นไปแบบนี้ค่ะมันจะเป็นเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนสีคุณแม่ดูตามคลิปนะคะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ไม่มีบาดแผลนะคะ ค่ะแต่เนื้อผ้านิ่มมากค่ะ ค่ะมันเป็นสีธรรมชาติค่ะมันถึงสีออกนูดๆจืดๆนะคะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะไม่มีบาดแผลนะคะท่านจะไปตัดกระโปรงค่ะตัดกางเกงตัดกระโปรงนะคะแปรรูปนะคะ ค่ะผ้าห้าร้อยบาทส่วนมากก็คุณแม่ก็ผ้านี่ค่ะสวยมากเลยค่ะห้าร้อยบาทผืนนี้นะคะนี่ค่ะตำหนินะคะมองเห็นชัดเจนเลยค่ะ ค่ะตำหนิค่ะไปก่ออะไรคุณยายทำให้ทะลุเลยค่ะคุณยายไปก่อนะคะ ค่ะผืนนี้เป็นงานไหมบ้านค่ะแล้วก็สภาพนี่ค่ะ ค่ะสวยค่ะสีสันยังสดสวยโดดเด่นอยู่เลยค่ะท่านเอาไปเกาะค่ะ มีที่เกาะที่เกาะตรงแข็งค่ะมันถึงได้ทะลุค่ะ ค่ะนี่ค่ะสภาพดีค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนผืนใหญ่ผืนกว้างเลยค่ะ ค่ะตรงนี้คุณแม่เอาแบบนี้แหละค่ะตัดมาเป็นเสื้อตัดมาเป็นผ้าถุงค่ะคุณแม่จะเอาแบบนี้แหละค่ะราคาห้าร้อยแบบทะลุ ทะลุแบบนี้ค่ะช่างเขาไม่ยากค่ะ ท่านขาวเขาจะเอากรรไกรตัดออกเลยค่ะตัดออกแล้วก็ต่อใหม่นะคะ ค่ะท่านตัดเอาค่ะช่างเขาหลบง่ายค่ะผืนนี้ห้าร้อยบาทนะคะสวยค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะแต่มันเป็นผ้าเกรดดีเกรดสวยมากเลยค่ะ ค่ะเนื้อผ้าก็นิ่มค่ะสวยค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนงานไหมเข็มด้วยค่ะ ค่ะสีสันก็แล้วก็ผืนใหญ่ผืนกว้างด้วยค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะคุณแม่ก็เห็นชี้จุดแล้วค่ะนี่ค่ะทะลุค่ะ ค่ะช่างเขาตัดออกเลยค่ะท่านจะไปแปรรูปนะคะตัดเสื้อตัดกางเกงตัดกระโปรงนะคะ ค่ะเป็นงาน ของเก่าของโบราณแท้ค่ะ ค่ะเป็นผ้าโฮนผ้าเก่าผ้าโบราณค่ะ ค่ะ แปรรูปค่ะ ตัดกระโปรงก็สวยค่ะ ถ้าไม่มีค่ะค่ะ คุณแม่ก็จะเอาไปแปรรูปค่ะ ตัดกระโปรงค่ะ ตัดกระโปรงตัดกางเกงค่ะ สวยค่ะ นี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะ รหัสสิบเก้านะคะ ผืนนี้ไม่มีรอยบาดแผลนะคะ ค่ะ นี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะ เป็นผ้า ค่ะ เป็นผ้า ค่ะ ผ้าโฮนค่ะ ลายโฮนไม่มีบาดแผลนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ ท่านอย่าไปตัดชุดแสกชุดเดรสกระโปรงกางเกงค่ะ แปรรูปออกมาสวยนะคะ ค่ะ นี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะ เป็นชุดห้าร้อยค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ผ้าห้าร้อยบาทนี่ค่ะ ค่ะ วันนี้ได้โฮนมาเยอะค่ะ มันเป็นหมู่บ้านเขมรแท้ค่ะ ทำโฮนนะคะ ค่ะ ผืนนี้ก็แค่ห้าร้อยบาทก็โฮนนะคะ นี่ค่ะจุดนะคะ ค่ะ ถึงได้ขายห้าร้อยค่ะ ซื้อมาสี่ร้อยขายห้าค่ะ ค่ะ นี่ก็ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ผ้าโฮนนะคะ ค่ะ ผ้าพวกนี้เอาไปแปรรูปค่ะ ตัดชุดแสกชุดเดรสกระโปรงค่ะ กางเกงค่ะ เสื้อแล้วแต่ท่านจะเหมาะสมนะคะ ค่ะ ราคาห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ สีสันก็ยังสดสวยอยู่ใหม่อยู่ค่ะ เพียงแต่แหว่งค่ะ ค่ะ สวยมากค่ะ ราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ ไปแปรรูปค่ะ อัดผ้ากาวไปก็สวยค่ะ ค่ะ เวลาเราอัดผ้ากาวไปก็สวยนะคะ ผ้าพวกนี้ค่ะ ค่ะ รีดอัดผ้ากาวไปสวยงามมากค่ะ ราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ เวลาคุณแม่ยกขึ้นแบบนี้ชอบเปลี่ยนสีเลยค่ะ อ่า คุณแม่ยกตรงแบบนี้ดีกว่าค่ะ นี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ เป็นผ้าโฮนค่ะ เป็นผ้าลายโฮนค่ะ ค่ะ สวยค่ะ นี่ค่ะ ดู ถ้ายื่นผ้าไปแบบนี้ไม่เปลี่ยนสีค่ะ ถ้ายื่นแบบยื่นไปแบบนี้เปลี่ยนสีปั๊บเลยค่ะ ค่ะ หรือจะเป็นที่มุมกล้องแสงกล้องก็ไม่รู้ค่ะ อาจจะเป็นแสงนะคะ ค่ะ นี่ก็ห้าร้อยบาทเนี่ยค่ะ เป็นสีปกตินะคะ ถ้าท่านจะแคปหน้าจอเอาเป็นแบบสีปกติแบบนี้นะคะ แคปหน้าจอมามันจะ ค่ะ และภาพมันจะตรงกันค่ะ ค่ะ เวลาคุณแม่ยื่นไปแบบนี้ค่ะ คุณแม่ดูตามคลิปนี้ค่ะ สีมันจะเปลี่ยนเลยค่ะ มันเป็น นี่ค่ะ นี่ก็ห้าร้อยบาท นี่ก็ นี่ตัดนี่ค่ะ รอยตัดนะคะ ตัดให้ลูกใส่กระเป๋าไปเดินทางไปที่ประเทศเกาหลีค่ะ <laughs> ท่านบอกว่าลูกไปเกาหลี ท่านก็เลยตัดชายผ้าถุงของคุณแม่ให้ค่ะ ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เอาขึ้นข้างบนก็ได้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ เราขึ้นข้างบนค่ะ อ่า ไม่มีบาดแผลอย่างอื่นนะคะ มีแต่รอยละตัดค่ะ ให้ลูกไปใส่กระเป๋าไปที่ประเทศเกาหลีค่ะ ค่ะนี่ก็ลายโฮนนะคะ สวยค่ะ เป็นลายโฮนลายเก่าลายโบราณนะคะ ค่ะ ราคาห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ ไม่มีบาดแผลอะไรๆนะคะ ไม่มีที่รูที่เป็นแผลเป็นรูเปื่อยรูผุนะคะ ค่ะ มีแต่ความสวยงามอยู่ค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ เอาไปตัดกระโปรงตัดกางเกงก็สวยนะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ แปรรูปสวยค่ะ เวลาท่านแคปหน้าจอมาเอา เอาภาพที่คุณแม่ถือยืนถือแบบนี้นะคะ มันจะได้สีไม่เปลี่ยนค่ะ ค่ะ สีมันจะตรงปกกันเลยค่ะ ค่ะ เวลาคุณแม่ยื่นไปแบบนี้ค่ะ สีมันจะเปลี่ยน ค่ะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ ผืนนี้ลายราชวัตร ค่ะ ราชวัตรก็ ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ ตัดเสื้อตัดกระโปรงตัดกางเกงค่ะ สวยค่ะ เป็นลายราชวัตรนะคะ รหัสสิบหกนะคะ ค่ะ ลายราชวัตรค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ รหัสสิบหกนะคะ ค่ะ ท่านจะไปแปรรูปค่ะ ตัดกระโปรงตัดกางเกงค่ะ ลายราชวัตรค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ ไม่มีบาดแผลนะคะ ค่ะ ทักคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่ ถ้า ค่ะ อยากให้เห็นภาพกันทั้งสองฝ่ายก็แอดไลน์นะคะ ให้ดูภาพรวมให้ติดตามทางช่อง YouTube ของคุณแม่นะคะ ค่ะ ดูภาพนิ่งให้ท่าน ค่ะ ท่านทักไลน์มานะคะ ไอ ดี ไลน์เป็นเบอร์โทรค่ะ คุณแม่จะส่งภาพให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ นี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ ผืนนี้ก็ห้าร้อยบาทนะคะ มีบาดแผลตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ หนูแท้นะคะ ค่ะ นี้บาดแผลแผลเดียวค่ะ นี่ค่ะ ถึงราคาถึงห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ เราไปป่าเอาก็ได้ค่ะ ราคาห้าร้อยบาทเนี่ยค่ะ เวลาเราไปนุ่งก็สวยงามอยู่เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ส่วนมากพวก พวกผ้าหนูแท้จะไม่มีเก่ามีเปื่อยนะคะ ค่ะ จากสีสันยังสดใสอยู่เลยค่ะ ค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ ผืนนี้นะคะ ค่ะ มีบาดแผลค่ะ มีหนูค่ะ หนูกัดนะคะ หนูแทะค่ะ ผ้าไหมกับหนูนี่ไม่ค่อยเข้ากันนะคะ เขาจะไม่ชอบกันเลยค่ะ ส่วนมากพับไว้ในตู้ค่ะ ส่วนมากมีแต่หนูเข้าไปทำลายนะคะ ไปแทะไปกัดของของเราให้เราของเราเสียนะคะ หนูนี่ค่ะ ไม่รู้เป็นยังไงมันไม่ค่อยถูกกันกับผ้าไหมค่ะ ค่ะ ราคาห้าร้อยบาทนะคะ ผืนนี้ค่ะ รอยหนูแท้นะคะ ท่านจะไปป่าเอาเลยก็ได้ค่ะ ช่างป่านะคะ ให้ไปเป็นนุ่งเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะ สีสันยังสดใสอยู่นะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ ลายโฮนเปราะค่ะ เป็นลายผู้ชายเขาเรียกค่ะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ อันนี้ก็ลายโฮนค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะนี่ก็ตรงนี้ค่ะก็คือกรรไกรตัดอีกแล้วค่ะตัดให้ลูกนะคะ ช่วงล่างค่ะเอาขึ้นข้างบนก็ได้ค่ะไม่มีบาดแผลช่วงกลางผืนนะคะค่ะมีแต่รอยตัดค่ะตัดเอาให้ลูกค่ะใส่กระเป๋าให้ลูกเดินทางไปทำมาค้าขายนะคะ ค่ะต่างจังหวัดต่างบ้านต่างเมืองนะคะ ค่ะนี่ก็มีเจียจัวหน้านางด้วยค่ะห้าร้อยบาทนะคะเป็นลายโฮนนะคะค่ะรหัสสิบค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ รหัสสิบนะคะ ค่ะเป็นหน้านางค่ะลายโฮนนะคะเจียจัวหน้านางสวยค่ะค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะสวยค่ะผ้าห้าร้อยบาทก็สวยนะคะ ค่ะท่านจะไปแปรรูปค่ะตัดกระโปรงตัดกางเกงก็สวยค่ะค่ะนี่ก็มีเจจัวหน้านางค่ะห้าร้อยบาทค่ะผ้าห้าร้อยบาทสวยนะคะอันนี้ค่ะมีแต่สวยๆค่ะ อ่านี่ค่ะเป็นตัดสำเร็จค่ะเอวสามสิบนะคะ ค่ะผืนนี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ ค่ะตัดค่ะค่ะเป็นตัดซิปข้างค่ะ ค่ะสามร้อยบาทนะคะคุณแม่ได้มาถูกคุณแม่ก็ขายถูกนะคะไม่ให้ ไม่ใช่ว่าห้าร้อยบาทกันทุกผืนนะคะ ค่ะผืนนี้สามร้อยบาทค่ะ ค่ะเอวสามสิบนะคะ ค่ะรอบเอวสามสิบรหัสห้าสิบสามอ่ะยี่สิบสามค่ะเอวสามสิบนะคะ ค่ะเป็นตัดป้ายค่ะ ค่ะตัดป้ายซิปข้างค่ะ ค่ะนี่ก็ตัดป้ายเหมือนกันค่ะเอวผืนนี้ก็เอวสามสองค่ะ ค่ะเป็นลายปรมนะคะ ค่ะนี่ก็ซิปข้างเหมือนกันผ้าป้ายซิปข้างค่ะเอวสามสองนะคะ ค่ะนี้ก็อยู่ที่สามร้อยบาทเหมือนกันนะคะ ค่ะคุณแม่ได้มาถูกคุณแม่ก็ขายถูกค่ะตัดสำเร็จแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะค่ะคนตัวสูงนะคะหุ่นดีนะคะผ้าผืนนี้ค่ะ ค่ะเป็นผ้าปรมค่ะ ค่ะตัดป้ายค่ะซิปข้างค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะสองผืนนี่ค่ะ ค่ะสามร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าปรมค่ะ ค่ะนุ่งออกบุญออกงานได้นะคะนุ่งออกบุญออกงานค่ะ ค่ะผืนนี้อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะผืนนี้เอวสามสองนะคะเป็นหน้านางด้วยค่ะ ค่ะอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะเอวสามสองค่ะ ค่ะรหัสสิบแปดนะคะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ สวยค่ะ ค่ะโชว์หน้านางนะคะ ค่ะรหัสสามสิบแปดเอวสามสองค่ะผืนนี้ค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะโชว์ โชว์หน้านางค่ะ ค่ะผืนนี้ก็เอวสามสองนะคะเป็นตัดป้ายนะคะ ค่ะรหัสสิบสามนะคะตัดป้ายค่ะแต่ไม่มีซับในนะคะ ค่ะนี่เอวสามสองค่ะเป็นเป็นป้ายมาแล้วก็ เป็นกระดุมนะคะท่านติดกระดุมค่ะติดเอากระดุมเลยใส่กระดุมแบบนี้ค่ะ ค่ะนี่ก็เอวสามสองนะคะป้ายค่ะผ้าป้ายนะคะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะเป็นผ้าป้ายค่ะ ค่ะตัดสำเร็จพร้อมใส่นะคะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะรหัสสิบสามค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็ เอวสามสองเหมือนกันนะคะนี่ก็ตัดป้ายค่ะเป็นช่องทางน้ำไหลนะคะค่ะไม่ตัดอัดกาวนะคะไม่อัดผ้ากาวนะคะ ค่ะป้ายมาแล้วก็ติดติดตะขอเลยค่ะเอวสามสองนะคะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะเป็นช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะเป็นลายช่องทางน้ำไหลค่ะค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะผ้าห้าร้อยบาทก็ พอใส่อยู่นะคะลูกค้าทุกท่านค่ะพอใส่พอเอาออกงานอยู่ค่ะมันเป็นผ้าไหมค่ะ ผ้าไหมมองยังไงก็สวยเหมือนผ้าไหมนะคะถึงเป็นมือสองก็สวยค่ะค่ะนี้ก็เอวสามสองนะคะ ค่ะผืนนี้ก็ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะตัวนี้ซิปข้างค่ะป้ายมาแล้วก็ซิปข้างนะคะเอวสามสองนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะสวยค่ะ ค่ะเป็นผ้าตัดสำเร็จนะคะเอวสามสองนะคะ ค่ะเราเอาไปใส่ออกงานออกบุญก็สวยนะคะ ค่ะราคานี้เราก็พอใส่ค่ะราคาห้าร้อยบาทนี่ค่ะ ค่ะดีกว่าเราใส่พวกผ้าสรงผ้าอะไรไปนะคะไปวัดค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ